สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีตอนช่วงบ่ายๆบ่ายก็ยังหนาวอยู่ค่ะ หนาวเย็นละเยียบ โอ้แม่สว่าง มาแล้วค่ะ บ่ายสองสิบห้านาทีนะคะ ป้าดพหัสบ่อยู่ พหัสไปสกล ลมพัดมึงดูล่ะค่ะ ลมหนาวบ้านใดหนาวบ่ อำเภอสว่างแดนดินหนาวมาก ออกแดดก็คือสิร้อนนะ ออกแดดก็คือสิร้อน หนาวเย็น คิดอยากกินหมักส้มแล้วบัดนี้ ส้มอิหยังมะขามดองเขาซื้อมาก็บ่ บ่บ่มัก อยากกินหมักยมเนาะ ตำหมักยม ตำหมัก ตำหมักน้ำนม ตำหมักยม ไปจั่งซั้นเนาะ เปรี้ยวๆดอกไม้ก็งามงามเจ้าของบ่อยู่แล้วมื้อนี้ มาหาชมสวนก่อนสิเบิ่งตัวเลขนั่งอยู่ในห้องบ่ได้เบิ่ง บ่ได้อั่น นั่งอยู่ในห้องหลายเครียดเอ้า โอ้เอาเตยมาปลูกไว้ยังอยู่ตัวนี้ ไปเก็บแต่บ้านเพิ่นตรงข้าม เก็บไปใส่น้ำร้อนต้มกิน แซ่บๆค่ะต้มใส่น้ำร้อนกระติกน้ำร้อนกาแฟแหม หอม โอ้ย ออกชมสวนก่อนค่ะท่านผู้ชม นั่งอยู่แต่ในห้องเฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่คลิป สามคลิปสี่คลิปนั่งแล้วก็เครียดบ่ได้ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหากินหมักส้มบ่หึ ขี่รถเล่นก่อนนะจั่งสิมา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เบิ่งในบ้านเขาเจ้าเฮ็ดหยัง เขาเจ้าขายหยัง อ๋อเฮ็ดอั่น เฮ็ดคลองคอนกรีต เขาเจ้าเฮ็ดคลองคอนกรีตค่ะ ได้จักเม็ด ได้จักเม็ดบ่ถึง เอ้า พามายืดเส้นยืดสายซื่อๆดอกค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เมื่อย เหนื่อยด้วย เงียบ ลูกชิ้นไปไหนมา ลูกชิ้น ไปไสมา เข้าไปเบิ่งเลขนำกันค่ะท่านผู้ชม สิไปหากินหมักส้มซะก่อนนะ มาแม่เข้าบ้านมาแม่ มา มา ชินเจียยุอีชินนี่ฮวดไช้ปีใหม่ดิ้ง ดิ้งดิ้งมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ได้มือนี่สั่งนี่มา ติดสีแดงอยู่เด้พอติดกระจกแล้วก็แดงบ่คักไหมค่ะ เป็นจั่งใด เบิ่งทางนี้มันสีแดงบ่ สั่งคือแดง อ๋อทางนี้แดงสวยอ่ะ ข้างนี้ก็สวยเนาะ สวยอยู่ ไปติดทางนอกเนาะ เออติดทางนอกมันก็งามทางในเฮาน่าสิติดข้างใน มันจะได้งามข้างนอก เออเนาะ เราไปติดข้างนอกหนุน ไม่ได้ติดข้างใน โอ้ยเสียดาย ค่ะ
เอามาทางใดล่ะลูก
เออ นี่ไหม
มาทางใด
ข้างหน้าสิติดฟังทางในเนาะ ฟังทางในเบิ่งงามงาม เฮาเหลียวมาแต่ข้างนอกมันจะบ่งามปานใด ไปใส่มาแล้วลูก นี่ข้างนอกสีสิบ่งามเลย เออ แกะติดไม้ซะบ่หึเทิงมีลมแหม โอ้ยข้างนอกเบิ่งบ่งามเลย ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดเก้าตรงๆเลยงวดก่อนเนี่ยเนาะงวดวันที่สิบเจ็ดเนาะ เอา หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ด สามห้าสามเจ็ดสามเก้าสามสี่ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่คืองวดที่ผ่านมาค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดเก้าตัวกัน งวดนี้ก็สิบอกตัวกันอีกบ่ ท่านผู้ชม เอ้าเบิ่งดับแม่สาว ดับแม่สาวค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสี่สี่หนึ่งดับล่าง หนึ่งหกหกหนึ่งดับบนบัดนี้ อ้าว บนจับคู่ให้หนึ่งสี่นะคะเลขสี่ทิศนะคะเลขสี่ทิศเจ๊แดงค่ะ สี่สอง หาสองบ่จับเพราะว่าเลขดับโอ้ย เลขอาจารย์ตัวทึ่งหนึ่งหกทึ่งหาสอง ทึ่งสองหา ดับเธอเบิ่งสิดับอยู่บ่เอา งวดก่อนนี่มาสี่สาม ดับอยู่ งวดนี้ก็มาสี่สามคือเก่าค่ะ อืม ดับสี่สามคือเก่าดับหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกห้าสองสองหาวขันมาแม่สาวเจ้าดับอยู่เด้อ ทุก ตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่ ถูกสักงวดนะคะ เพิ่น มืออื่นนี่ล่ะเพิ่นสิมานะ มืออื่นนี่ล่ะแม่สาวสิมา ถ้าเบิ่งเพิ่น หนึ่งสี่ออกบนได้นะคะ แต่ล่างไม่ดับล่างดับล่างดับนะคะ ล่างดับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง บนน่ะหกหนึ่งน่ะจะออกล่าง หนึ่งสี่น่ะจะออกบนเพราะว่าหนึ่งสี่เด่นเนี่ยค่ะ เด่นบนหนึ่งสี่เนาะค่ะแต่ว่ามันก็เคยออกล่างอยู่ที่บนออกล่างล่างออกบนอยู่ที่ค่ะเลขสี่ทิศนะ เนาะ ข้างล่างมันเคยออกบน แล้วก็ห้าหกทำไมเป็นตัวเด่นด้วยนะ เออ แปดเก้า แปดเก้ากระดับทั้งคุณเลขเขาเจ้าดังมากเจ็ดแปดเก้าท่านนี้ดับเจ็ดเก้ากับ เก้าแปดนะ ค่ะ เอาดับตัวใดก็มาเบิ่งแม่สาวโอ้ยก็มาเบิ่งแม่สว่างแม่สาวสิมามืออื่นค่ะ แม่สาวจะมาพรุ่งนี้ ค่ะ นี่แล้ว ตัวใดนี่ ตรง จัด ตรงกับเจ๊แดงเลยนะ ตรงเลยค่ะ แปดห้าเก้าห้า นะคะ เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเลขมาเจ็ดกับห้าเลขมาเจ็ดกับสาม สามห้าสามหกสามแปดสามเก้าอ้าวเลขงวดก่อนจะมา หยอกย้อนอีกวะนะงวดก่อนก็สามนี่ สามห้าสามเจ็ดสามเก้าเด้ งวดนี้ก็สามห้าสามเก้าอีกเด้ เจ็ดสามอีกเด้เพิ่น จังไดก็สร้างถอทางแปด เก้าห้าไปแล้วล่ะเลขติดจะเรียงว่าข้างบนน่ะจะติดหากับเจ็ดค่ะ ติดห้ากับเจ็ดฝั่งนี้ยังไม่เคยออกออกครั้งเดียวแต่หกสามบ่ ฝั่งเจ็ดนะ เลขมาหากับเจ็ด แปด เลขมาหากับเจ็ด วิ่งเงินแสนยังบ่ทันลงให้ท่านผู้ชมบ่ฮะ โอ้ลงแล้วเจ็ดกับสี่ค่ะเจ็ดกับสี่วิ่งเงินแสนนะนะ วิ่งเงินแสนเจ็ดกับสี่นะคะ ว่ามันลงแล้วนะ ยันไว้อยู่ หาเบิ่งกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งตัวนั่นไปกันลืม กันหลงกันลืมนะคะ เจ็ดสามเจ็ดห้านะ เบิ่งเลยค่ะเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนะคะ นะคะ วิ่งเงินแสน น่าจะว่าท่านได้ลงค่ะเจ็ดกับสี่น่าจะงวดก้อนนี่ เข้าที่เจ็ดนะคะ แม่นอีหลีน่าจะว่าท่านลงค่ะ วิ่งเงินแสนเจ๊แดงหาเบิ่งกัน วิ่งเงินแสนมีตัวอะไรขอขอท่านผู้ชมโชคดีกันแล้วกันเจ๊แดง ขอตัวลาไปก่อนงวดหน้าก็เอา คลิปหน้า อืม คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ